ครับจากนัดนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่สาขาหนึ่งนะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาอัปเดตนะครับรถนะครับสินค้าหน้าร้านประจำวันที่ 6 มกราคม 2567 นะครับ รุ่นใหญ่สุดจะมีเป็น M7040 นะครับที่พร้อมขาย M95 มี 2 คันนะครับแต่ยังไม่พร้อมขายนะ FC ทางสปปลาวอย่าเพิ่งทักถามนะครับก็เดี๋ยวถ้าพร้อมขายก็จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งมี 70 มี 60 มี MU 4902 ครับ มี M 5000 มี 4708 SP นะครับ มี L 4508 นะครับ มี อิซกิครับ NT 540 นะครับ มี 4018 SP 40 DT อยู่ข้างล่างอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ 36 ปรับสภาพพร้อมขายนะครับ L 3218รถ 195 ชั่วโมงนะครับ B 21นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น L 3408มีรถตัก มียันม่า51 แรงครับ ส่วนทางนู้นก็จะเป็นรถกระบะ แล้วก็จะมีโรตารี่ครับมือหนึ่งนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็พวกผานยกร่องกระบะปลูกมังต่างๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้เราขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้ ส่วนเพื่อนๆนะครับ ทางฝั่งสปปลาวอยากได้รถได้ใช้งาน ก็มีการจัดส่งให้เหมือนกันนะครับ ก็เสียภาษีนะครับ ทางลูกค้าทางฝั่งสปปลาวก็จะต้องเป็นคนเสียภาษีที่ด่านสปปลาวเองนะครับ ใครที่สนใจก็จบในราคานี้แหละครับอ่ะมาเริ่มต้นจากคันแรกครับ คันนี้ L 3408ตัว DT นะครับ รถถือว่าแห้งดีครับ ผมขายตามสภาพนะครับ เครื่องมีออกระบาย แต่ว่าสตาร์ทติดง่ายนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ ราคาอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับ 155,000 บาท รถจดทะเบียนปี 50 ครับ เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ กระทะหลังก็จะมีรอยเชื่อมนะครับ รุ่นนี้เป็นรถที่ทนนะครับ ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประกอบมาจากญี่ปุ่น แล้วก็นำเข้ามาขายในไทยเป็นรุ่นแรกๆที่ตีตลาดเลยสำหรับรถรุ่นนี้ใครก็ถามหานะครับ ราคาก็ถือว่าไม่แรงด้วยนะครับ 155,000 บาทตามสภาพ ส่วนท่านใดที่ต้องการเก็บงานทำสวยนะครับ เปลี่ยนยางหน้าใหม่ด้วยนะครับ รวมเช็คด้วยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 200,000นะครับ รวมทำสี รวมปรับสภาพ รวมกิฟนะครับ ก็เขาเรียกว่ารวมกิฟทำสวยทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าใครติดตามณัฐแทรกเตอร์ในการเก็บงานเนี่ย บอกเลยว่าจะเก่ามาจากไหนนะครับ แต่ต้องใหม่สำหรับคุณแน่นอน มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นรถตักนะครับ รถตักของช่างหนึ่งนะครับ ปากตักยกได้สูงถึงรถ10ล้อเลยนะครับ ตัวนี้มีถังถ่วงหลังให้ด้วยนะครับ คันนี้เป็นรถใหม่นะครับ จากค่าย FM World นะครับ ผมมาขายในราคามือสองนะครับ รถใช้งานแค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ รถชื่อนั้นเองนะครับ พอดีช่วงนั้นขาย FM World ครับ ก็เลยอยากได้รถมาจอดหน้าร้าน ก็เลยสั่งติดตัก ก็เลยซื้อเป็นเงินสดมานี่แหละนะครับ ผมก็ขายไปในราคาตัวนี้นะครับ จาก 490,000 ผมลดลงมาเหลือ 450,000 ราคาถือว่าถูกมากๆนะครับ รับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ จากโรงงานนี่ครับ ระบบเกียร์เขาครับ เดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอย เบาะจะเป็นเบาะสปริง อันนี้จะเป็น 4 wheel ครับ ระบบถือว่าโอ้ อย่างดีเลยครับ MM World นะครับ เป็นรถจีนก็จริงนะครับ แต่เนี่ยครับชุดท้ายเนี่ยสามารถกดหางลอยได้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ราคา 450,000 เท่านั้นพร้อมชุดตัก ชุดตักก็ชุดตักใหม่นะครับ ไม่ใช่มือสองนะครับ ใครได้ไปก็เป็นรถใหม่ดีๆนี่เองนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ เล่มครบนะครับ 450,000 ถัดมาครับยันมา51 แรงม้า คันนี้ราคา 330,000 บาทนะครับ ผมปรับลดเหลือ 320,000นะครับ เพิ่งลงราคาไปเมื่อเช้านะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ด้านหน้าแล้วก็หาง ระบบใช้งานได้ปกตินะครับ พอดีถอดแบตออกไปใส่คันอื่นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้ EF 514T ปี 61 นะครับ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้น ด้านหน้าผานพวน CMT นะครับ ชุดท้ายสวย นะครับ เดิมๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้ราคาจาก 335,000 เหลือ 320,000นะครับ ตามสภาพนะครับ ส่วนถ้าเก็บงานตัวนี้รวมเปลี่ยนยางใหม่ให้ 4 เส้นนะครับ ผมคิดแค่ 340,000นะครับ 340,000 รวมเปลี่ยนยาง รวมเช็ค รวมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ EF 514T อ่ะไปชมกันต่อนะครับ ตัดมาชมสำหรับรถเข้าร่องอ้อยกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น B2140S รถปี 63 นะครับ ใช้งาน 980 ชั่วโมง มาพร้อมโครงกันอ้อยแล้วก็โรตารี่นะครับ ตัวนี้เป็น 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องยนต์ 3 สูบ 21 แรงม้านะครับ คันนี้ราคา 175,000 บาท รถเดิมสภาพสวยยางดีทั้ง 4 เส้นนะครับ แห้งมากๆนะครับสำหรับคันนี้ใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ ใครจะเอาไป ตีร่องตีอ้อยนะครับ หรือว่าเอาไปตัดหญ้านะครับ ตัวนี้เหมาะเลยมีโครงกันอ้อยให้พร้อมมาถัดมาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้รถใช้งานปีเดียวนะครับ เข้าปีนี้ก็เป็น 2 ปีแล้วนะครับ มาจอดตั้งแต่ปีที่แล้วตอนปลายเดือนธันวานะครับ L3218ST ครับ รถจดปี 65 นะครับ รถจดปี 65 ไปปลายปีนะครับ คันนี้สภาพสวยนะครับ ราคาอยู่ที่จาก 359,000นะครับ เหลือ 340,000นะครับ ราคาใหม่มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ออกจากศูนย์นะครับ จะอยู่ที่ราคา 490,000นะครับ ถือว่าราคาสุดคุ้มเลยนะครับ ใครได้ไปเหมือนรถใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น L3218ST นะครับ รถจดปี 65 เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ เดิมจากโรงงานรถสภาพถือว่าใหม่กิ๊บสภาพสวยเลยนะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ มาถัดมาครับ ตัวนี้เก่าปีแต่เก็บใหม่ทุกอย่างนะครับ ใหม่ทั้งระบบเลย ยางใหม่4เส้นสีใหม่ของเหลวใหม่ นะครับ ไส้กรองอากาศใหม่นะครับ ชุดเครื่องในนะครับ ใหม่ลูกวงลูกหมากใหม่นะครับ เหมือนรถใหม่นะครับคันนี้นะครับ เบาะแผ่นหลังคากระจกไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับจากราคา 300,000 เหลือ 295,000 บาท เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ ใบมีดใหม่นะครับ ตัวนี้นะ รถปี 54 ครับ ถัดมาครับ เป็น L4018 ตัว DT ครับ 40 แรงม้าอ่ะ L4018 SP ครับ ตัวนี้ 399,000 บาทครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลัง เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ คันนี้ก็เก็บสีคันล่างสวยๆครับ รถใช้งาน 2,000 กว่าชั่วโมง รถถือว่าสีเดิมนะครับ เราเก็บแค่สีคันล่างสีล้อให้ ตัวนี้เดิมทุกจุดนะครับ ปี 63 นะครับ ปี 63 สองคันนี้ปี 63 ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ก็ปี 63 ครับ ตัวนี้เดิมจากโรงงานครับ รถไล่แห้งสวย ยางสวยทั้ง 4 เส้นครับ ใช้งาน 1,900 ชั่วโมง ตัวนี้เป็นรุ่น e s k i นะครับ NT 540 นะครับ รถรุ่นนี้ทนมากๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบเทอร์โบ เทอร์โบติดตั้งจากโรงงาน ผมขายนะครับ ปรับลดราคาจาก 310,000 ตอนนี้เหลือแค่ 290,000 เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจอยากจับจองนะครับ รีบเลยนะครับ ราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ 290,000 e s k i นะครับ NT 540 สวยๆ เดิมๆ นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ L4508 ตัว DT นะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ อุปกรณ์เอาใบดันดินชิ้นเดียวดีกว่า เพราะว่าไม่ได้เกาะหางนะครับ ก็อยู่ที่ 225,000 บาท ส่วนเอาอุปกรณ์ 2 ชิ้นมีดันและก็หางนะครับ ก็จะอยู่ที่ 245,000 บาทแล้วกันเนาะตัวนี้นะครับ ก็รถเช็คเก็บจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่าสวยครับสีเดิมใครที่สนใจอยากได้ L45 ไว้ใช้ตัวนี้ใบมีดเร็วมากนะครับ เจ้าคุณปู่ครับผลิตในญี่ปุ่นนำเข้ามาขายในไทยรุ่นแรกๆนะครับ ตัวนี้รถปี 52 ใช้งาน 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ราคา 225,000 นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับเพิ่งเก็บขึ้นมา L4708 SP ครับ ตัวนี้เป็นตัว Special รุ่นสุดท้ายของ 47 นะครับ ถัดจากรุ่นนี้เป็น 50 นะครับ ราคาก็ถือว่าไม่แรงครับ 395,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 58 ได้ผ่านเป็น 246F นะครับ รถใช้งาน 2,100 ชั่วโมงครับ ถัดมาสวยๆนะครับ รถ16 ปีเก็บงานใหม่นะครับ ตัวนี้ทนมากๆ M5000 SU ใครๆก็ถามหานะครับ พอขายไปแล้วเนี่ยชอบโทรหามากเลยนะครับ รถรุ่นนี้นี่ เวลามีรถสวยๆมา ไม่ค่อยเห็นลูกค้าครับสำหรับตัวนี้นะครับต้องรีบเข้ามาดูเหมือนกันนะครับ M5000 SU ใบมงใบมีดอะไรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 359,000 บาท สวยสภาพคุ้มนะครับ พร้อมลุยงานได้เลยครับสำหรับ M5000 SU ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 52 นะครับ ถัดมาเป็น MU 4902 ครับ ราคา 539,000 บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้เก็บสีคันล่างนะครับ รถปี 63 รถใช้งาน 1,600 กว่าชั่วโมงนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมสวยๆเลยนะครับกริบๆเลยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา 539,000 ถัดมาเป็น M6040 SU นะครับ ตัวนี้สภาพสวย ยางสวย 4 เส้นครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นจาก 489,000 นะครับ ตอนนี้ผมปรับลดราคาเหลือแค่ 469,000 บาท เล่มชุดโอนพร้อม ตัวนี้เทอร์โบติดตั้งจากโรงงานนะครับ ลูกค้าใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ รถรุ่นใหญ่เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ ไว้ดันไว้ไถเนี่ยสบายๆครับ ตัวนี้ 60 แรงม้า ถัดมานะครับ ตัวนี้เป็น M7040 ตัวนี้รถปี 63 ถือว่าสภาพสวย ผมจะเปลี่ยนยางหน้าให้ด้วยอีกหนึ่งคู่นะครับ เดิมทุกจุด 2,700 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 589,000ครับรวมเปลี่ยนยางหน้าให้ถ้าไม่เปลี่ยนยางหน้าเอาไปเลย 560,000คือไปตามสภาพนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาดูรถมาดูสินค้าได้รถทุกคันที่รีวิวนะครับผมขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.นะครับสนใจสามารถมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ติดถนน4เลนนะครับเส้นวังสามหมอวาริชภูมิถ้ามาจากทางวาริชพังโคนนะครับก็จะถึงหน้าร้านเราก่อนส่วนถ้ามาจากศรีธาตุอุดรนะครับต้องวิ่งเข้ามาในตัวอำเภอแล้วเลี้ยวซ้ายขับขึ้นมาอีกประมาณ1 กิโลเมตรครึ่งนะครับใครสนใจก็ฝากเบอร์โทรไว้นะครับที่091 861 1191นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่0633130447วันนี้ณัฐแทรกเตอร์ก็ขอกราบสวัสดีครับ